เนื <N> ่องในวันละขึ้นปีใหม่พุทธศักราช2564ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดีมาอวยพรแก่ทุกๆท่านให้ประสบแต่ความสุขความเจริญและความเป็นมงคลโดยทั่วกันคนไทยเรามีวัฒนธรรมอันแสดงถึงความดีความงามและความเจริญเป็นพื้นฐาน ของชีวิตจิตใจยอยู่วัฒนธรรมทั้งนั้นเป็นที่ประจักษ์ชัดอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรมภาษาศิลปะวิทยาการต่างๆและนิสัยจิตใจทำให้คนไทยไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ณที่ใดก็เชื่อมโยงผูกพันกันได้อย่างใกล้ชิดในปีใหม่นี้จึงขอให้ คนไทยทุกคนได้พิจารณาให้เข้าใจถึงคุณค่าของความดีความงามและความเจริญทั้งปวงความมั่นคงหนักแน่นในความถูกต้องด้วยเหตุผลและความจริงและช่วยกันสืบสารรักษาให้ดำรงอยู่ไม่ขาดสายและสร้างเสริมต่อยอดให้รุ่งเรืองไพยบูรณ์ ยิ่งยิ่งขึ้นพร้อมทั้งตั้งตัวตั้งใจให้มั่นคงแน่วแน่ที่จะประพฤติตนปฏิบัติงานให้ดีให้ถูกต้องด้วยความมีสติรู้ตัวและด้วยปัญญารู้เหตุรู้ผลแม้ประเทศจะตกอยู่ในสภาวะที่ต้องเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนก็สามารถ ที่จะนำพาให้ผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้ความรู้ความเข้าใจและความร่วมมือร่วมใจโดยพร้อมเพรียงกันจะนำพาชาติบ้านเมืองให้บังเกิดความผาสุกมั่นคงและเจริญก้าวหน้าสืบต่อไปขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรยัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพ นับถือพร้อมด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมสนากาธิเบศมหาภูมิพลอนุลยเดชมหาราชบรรมนาถบพิษจงคุ้งครองรักษาทุกท่านให้มีกำลังกายแข็งแรงกำลังใจเข้มแข็งกำลังปัญญาเฉียบคมสามารถนำพาตนนำพาส่วนรวมและประเทศชาติ ให้บรรูุถึงความสุขความเจริญได้โดยทั่วกัน